ไหน ใหญ่โอ้ย โอ้ เอา
And how we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
กราบสวัสดีครับเพื่อนนักตกปลาทุกท่านพบผมน้อง N.Boky นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปิดเทอมแล้ว แล้วก็ มาหาปลากันนะครับ ตอนนี้น้ำแดงมากเลย น้ำค่อนข้างขึ้นเยอะเหมือนกันนะ มากับสูตรใหม่เช่นเดิมนะครับ อ่ะเรารู้กัน กลิ่นค่อนข้างจะหอมมาก สูตรนี้ไม่ได้ตั้งชื่อนะ ทีแรกจะเอาเฮโรบอยมาปกติหมายนี้มันเสร็จเฮโรบอยนะ แต่มันน่าจะเอาเหมือนกันนะมั้งคาดว่า สูตรเยอะดีกว่า คันกลางไม่มั่นใจ เอา มันโดนปลาแล้ว โอ้โห มาเพื่อน โอ้โห มันโดนปลาแล้วอ่ะ จินดำนี่คมมาก โอ้ตัวเหยื่อไม่หมดเลยป่ะ สุดมากทนมากเลยน้ำแบบนี้ ถูกใจเลย เฮ้ย โอ้ขาดเลยโถย โอ้โห บันเทิงแล้วเพื่อนครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ กินขาดเลย โอ้โห ปลาชะโด ยังไงก็ชะโด ผมโดนชะโดกวนแล้วตอนนี้ ใหญ่โอ้ย โอ้ โดนแล้วเพื่อน โอ้ย อะไรวะเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรนะ โหหนักเหมือนกันนะ หลุดยังวะ โอ้โห หนักมากเพื่อน โอ้ยโอ้ยสู้ด้วยป่ะ โอ้โหกระมัง มาแล้วเพื่อนโอ้โหกระมังไม่ตัวเบลเลอร์เลย นี่ครับเพื่อนๆ กระมังสวยๆ ผมคิดว่ากาวพี่ เฮ้ยเข้าแล้วว่ะเริ่มเข้าแล้วไป เก็บปลาก่อน โอ้โห มาเพื่อน อุ้ยหลุดใช่ไหม ไม่รู้ว่าหลุดไหม คันใหญ่ก็เด้งเมื่อกี้อ่ะโอ้ยังไม่หลุดไม่หลุด โอ้โห มาแล้วเพื่อนนี่ โอ้เหยื่อแตกตัวเร็วมากคันใหญ่ผมก็เด้งเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้โห ดึงแรงเหมือนกันน่าจะกระมังครับดูแล้ว โอ้ ใหญ่มากว้าว มาอีกเช่นเคยนะครับ เก็บไม่วะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวสรุปผลกัน ว่า ไม่น่าจะเข้าแล้วล่ะ ไปทำอย่างอื่นด้วยไม่ใช่หรอก สรุปผลนะครับ5 แต้ม แต่ ได้จริงได้พอกินคือ3 แต้มนะ เป็นกระมังครับ เป็นกระมังนะครับไซส์เดียวกันหมดเลย โอเค คลิปนี้ก็ไว้สำหรับเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตัดแล้วกัน ว่ามันเพิ่งปิดเทอมแล้ว มันก็พอมีเวลาเดี๋ยวผมก็จะไล่ตัดไล่เก็บคลิปด้วยแหละ โอเคเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กัน ชอบก็กดไลค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านพบผมน้อง N.Boky วันนี้มาซ้ำหมายเดิมครับผมได้ข่าวมาว่า มีตาแกบอกว่าถ้าจะมาตกตรงนี้ให้ตีเข้าร่องกลางน้ำ ตีเข้าร่องน้ำไหลอะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงลองมารอลุ้น อ่ะขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ กับสูตรเดิมนะครับแต่ว่าหมักเพิ่มมาเป็นวันถึง2โอ้ยอะไรวะ โอ้แข็งมากผมว่ากำลังครับเพื่อน โอ้จะแข็งเหมือนกันนะ โอ้โห หลุดยังวะ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยโอ้โห กำลังเบอร์7จินดามันไหมกินเบ็ดหลัง ว้าว ไปที่ได้หนึ่งแต้มนะครับกำมังฝ่ามือ ค่อนข้างจะสวยเลยล่ะแล้วก็กดดีด้วย โอเค ครับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมันได้แค่แต้มเดียวผมจะตัดไม่เยอะหรอก โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน่าจะพรุ่งนี้เช้าละ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน พบผม น้อง N.Boky นะครับ วันนี้มาซ้ำหมาย ตอนนี้ผมบอกเมื่อวาน ลงของรอเลยไม่ต้องรอ วันนี้ผมเอานี่มา ไม่ มันหมู แล้วก็อีกตัวนึงก็จะใช้เป็นเบอร์6 ปวดหัวมาแล้ว สาวไปเกี่ยวมานั่งเล่นสักหน่อย อยู่ครับเพื่อน อยู่ครับน่าจะเสร็จมันหมูดูนะสไตล์นี้ น่าจะกำมังครับสักคำ มังน่าจะไซส์สวยด้วยคาดว่า โอ้เฮ้ยสังขวาส ว้าว เพื่อนๆสังขวาส ยัดมันหมูผมอะ <laughs> ผมว่าเลย โอ้มันหมูสูตรอะไรวะ สูตรนมเนยครีม สังขวาสมาไงวะ โอ้ยมันไม่เข่าให้เลย ผมมาช้าไปน่าจะมาช้ากว่านี้หน่อย แต้มเดียวนะครับสังขวาส ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อน แต้มเดียวนะครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะครับผม ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าคงไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนเพราะว่าผมก็จะเปลี่ยนที่ตกนะครับอย่าไปตกที่อื่นกันเพราะว่าตรงนี้มันไม่ work อ่ะ ถ้าไปตกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะน่าจะ work ตรงนี้มันไม่ค่อย work เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็น เหมือนวัง ปลาวังมันน่าจะมีอยู่ โอเคเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เร็วๆนี้ แต่ว่าเวลาตัดไม่มี แต่ที่ตัดได้แต่คลิปมันท้อมาก ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน พบผม น้อง Boky นะครับ วันนี้มาซ้ำหมาย ตอนนี้ผมบอกเมื่อวาน ลงของรอเลยไม่ต้องรอ